สำหรับ การพยากรณ์ 12 ลัคนาราศีในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ในเดือนกันยายนนี้มีดวงดาวโยกย้ายทั้งหมด 4 รอบ 4 ครั้งนะครับ หรือว่า 4 ดวงดาวนั่นเอง ได้แก่วันเสาร์ที่ 9 กันยายน เวลา 6:46 น.ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุน หลังจากนั้นมาวันจันทร์ที่ 18 กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีกันเวลา 4:59 น.และดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธจะโคจรนะครับในวันพฤหัสบดีที่ 28 กันยายน แต่ดาวพระพุธจะโคจรราศีกันเป็นเกษตรและมหาอุดในวันที่ 28 กันยานั้นนะครับ ก็คือเวลา 5:21 น.และดาว พระศุกร์ก็วันเดียวกันแต่เป็นเวลา 22:59 น.ส่งผลต่อ 12 ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ครับ ลัคนาราศีกุมในเดือนกันยายน 2566 ในช่วงเดือนนี้นะครับ ผมว่ามีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะ ดีกับค่อนข้างจะเสียสลับกันไปยังไงเสียนะครับ มุมมองที่ดีเรียกว่าเรื่องของความรัก โอกาสที่จะได้ประสบพบเจอคนรัก คนรักเอาใจ หรือว่าถูกอกถูกใจในเรื่องของความรัก หรือคนรักต่างๆเนี่ย หรือใครที่กำลังโสดอยู่มีโอกาสได้เจอคนรัก เอ๊ะช่วงนี้ดูแล้วไม่รู้เขาจะรักเราหรือเปล่า เขาจะชอบหนูไหม เขาจะชอบผมไหม ผมว่าเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกแนวโน้มประสบความสำเร็จค่อนข้างดีค่อนข้างจะสูง แนวโน้มนะครับเป็นอย่างนั้นมีโอกาสที่ได้ลงเอยกัน มีโอกาสที่จะ สมหวังค่อนข้างจะดีหรือค่อนข้างจะมาก หรือใครก็ตามที่กำลังทำธุรกิจโอกาสเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี มีโอกาสที่จะเป็นไปในมุมที่ส่งเสริมแก่ดวงชะตา แต่เมื่อมีดีแล้วมันก็ต้องมีจุดเสีย แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังระมัดระวังนิดนึง เพราะเขาบอกว่าดีคือช่วงแรกถ้าคุณช่วงแรกดีทำสัญญาดีคุยกันรู้เรื่องดีหรือว่าลงนามข้อตกลงอะไรก็ตามที่ป้องกันปัญหาไว้แล้วครึ่งเดือนหลังไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดครึ่งเดือนแรกเล่นสัญญาใจล้วนๆครึ่งเดือนหลังเขาบอกระวังถูกแทงข้างหลัง ระวังถูกเลื่อยขาเก้าอี้ หรือระมัดระวังถูกใส่ร้ายใส่ความ ปะปนมาอยู่บ้าง ดังนั้นถ้าครึ่งเดือนแรกตั้งแต่1ถึง18คุณเคลียร์ป้องกันปัญหาทั้งหมด หรือว่าครอบคลุมทุกอย่างแล้วครึ่งเดือนหลัง18กันยาไปเบาสบายไม่ต้องกังวล แต่ถ้าป้องกันไม่ดีหรือสัญญาใจคนนี้ไม่น่าทำหรอกคนนี้ดีแน่ไอ้อย่างเงี้ยหลังจาก18กันยาไปเดี๋ยวคุณจะโดนอย่างที่ผมบอกไป ต่อมาในเรื่องของหน้าที่การงานเขาบอกว่ามีโอกาสในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องทำงานที่เราไม่ค่อยถนัดหรือทำงานที่เราไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่หรืออาจจะไปเป็นตัวสำรองไปเป็นตัวแทนหน่วยงานคนอื่นให้เชิญประชุมเราไปประชุมแทนหรืองานนี้ขาดแคลนคนขาดแคลนบุคลากรเราก็ต้องไปแทนเราไม่ค่อยถนัดเราก็ต้องไปทำลักษณะในช่วงของเดือนนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมเป็นส่วนใหญ่ขอให้คุณ ทำใจนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของเงินเงินทองทองโอ้ดาวการเงินการทองกับดาวลาภยังคงเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่เขาบอกว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นวิทยากรมีแนวโน้มที่จะถูกเชิญประชุมมีแนวโน้มที่จะอบรมเวิร์กช็อปการเรียนการศึกษาต่างๆมีแนวโน้มที่คุณจะพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองให้มันดีขึ้นในช่วงเดือนนี้หรือถ้าใครก็ตามมันแปลว่าเอ๊ะไม่อยากทำงานแล้วช่วงนี้ขอลาไปเรียนโดยตรงดีกว่าอย่างเงี้ยผมว่าเข้าเกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีกุมในเดือนกันยางานพักไว้ก่อนมาสนใจเรื่องเรียนก่อนหรือว่าเรื่องของความรู้ก่อนเพื่อพัฒนาต่อยอดความสำเร็จหรือพัฒนาในเรื่องศักยภาพของตัวเองอย่างนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีและเหมาะสมกับดวงชะตาในเรื่องของเงินเงินทองทองก็อย่างที่บอกไปก็ยังคงมีทิศทางมีจังหวะที่โอเคมีคนให้ความช่วยเหลืออยากจะของบเรียนก็ได้งบเรียนอยากจะขอทุนเรียนก็ได้ทุนเรียนอยากจะของบเบิกจ่ายที่ทำงานไปอบรม อยากจะของบเบิกจ่ายไปเป็นตัวแทนเดี๋ยวเขาก็ให้เบิกไม่มีตกเบิกนี่ในช่วงเดือน กันยายนถือว่าแนวโน้มทิศทางมันค่อนข้างที่จะ ให้คุณประโยชน์กับ ชาวราศี กุมสักหน่อยแต่ว่าเดือนหน้าค่อยมาว่ากันเพราะเดี๋ยวดาวประจำตัวย้ายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะส่งผลในเรื่องอื่นๆไปแต่ในเดือนนี้ถือว่าเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ค่อนข้างจะมีแนวโน้มดีกับดวงอย่างที่อาจารย์ได้ แจ้งไปอันนี้ก็คือเป็นมุมการพยากรณ์ในภาพกว้างนะครับส่วนในรายละเอียดเบื้องลึกอาจจะต้อง ดูเป็นรายเคสรายคนไป นี่คือบทสรุป ลัคนาราศีกุม เดือนกันยายน 2566 ครับ ตอนนี้นะครับ มีคอร์สเปิดหลักสูตรสอนออนไลน์ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะเรียนโหราศาสตร์แบบ ละเอียดเจาะลึกนะครับแต่กังวลว่าเราไม่มีพื้นจะเรียนรู้เรื่องไหมเอาหัวไปเป็นประกันคุณเรียนรู้เรื่องแน่คอร์สนี้นะครับหลักสูตรที่เราได้เปิดสอน คุณสนใจคุณสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ สอนตั้งแต่ไม่มีพื้นฐานจนมีพื้นฐานแล้วก็ในขณะเดียวกันถ้าใครที่มีพื้นฐานองค์ความรู้อยู่บ้างคุณมาเรียนคอร์สนี้คุณจะเข้าใจหลักสูตรมากขึ้นคุณจะเข้าใจเรื่องของโหราศาสตร์มากยิ่งขึ้นและคุณจะเข้าใจในรายละเอียดต่างๆมากขึ้นสามารถที่จะมีความรู้ป้องกันการถูกหลอกหรือสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์มากในหลักสูตรเราเนี่ยสอนตั้งแต่ไม่มีความรู้ปูพื้นฐานมีภพตนุกดุมภะการเงินการทองหรือว่ารวมไปถึงเรื่องของพื้นฐานการวางฤกษ์ก็ปนในนี้ด้วยนะครับในเรื่องของพวกลูกพิษต่างๆมันเป็นพื้นฐานหรือบาดฐานเพื่อจะก้าวขยับเข้าไปสู่ในเรื่องของฤกษ์ อีกด้วยมันจะเป็นหลายส่วนประกอบกันแต่รับรองว่าใครที่ไม่มีพื้นโหราศาสตร์เรียนหลักสูตรนี้ได้อย่างแน่นอนหรือคนที่มีพื้นโหราศาสตร์มาเรียนหลักสูตรนี้ผมว่าคุณจะเข้าใจได้อีกเยอะพอคุณเข้าใจแล้วนะครับเวลาผมพยากรณ์12ราศีแล้วคุณฟังคุณจะได้เคล็ดลับเพิ่มเติมต่างๆมากมายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณสามารถนะครับชำนาญการขึ้นแล้ววันหน้าจะใช้ดวงชะตาไปช่วยเหลือคนนะครับผมหรือว่านำไปช่วยเหลือครอบครัวคนในครอบครัวช่วงนี้ควรลงทุนช่วงนี้อย่าเพิ่งเดินทางช่วงนี้ทำกิจการได้ดีสามารถที่จะส่งผลให้คุณสามารถทำอย่างนั้นได้ก็ถือว่านะครับวิชานี้เป็นวิชาที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้กับทุกๆคนทุกๆท่านใครสนใจนะครับก็สแกน QR Code นะครับข้างล่างนี้แล้วก็มาเจอกันมาเรียนกันนะครับ